สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวนครพนมไทญ้อมาตำเล็บมือนางเนาะจ้ะใส่หมูยอเนาะจ้ะแล้วก็ใส่ขนมจีนเนาะจ้ะนี่เด้อ สาวนครพนมสิเอาน้ำตำราดขนมจีนเนาะจ้ะ นี่เด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องถึงฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะจ้ะ มาจ้ะมาเบิ่ง นี่เด้อจ้ะ สาวนครพนมตำแล้วเด้อจ้ะนี่เด้อ นี่เด้อจ้ะเล็บมือนาง หมูยอเนาะจ้ะมา สาวนครพนมสิฮาดนี่เนาะจ้ะนี่นี่เด้อจ้ะเอาน้ำมันราดไปนี่เนาะจ้ะ ราดลงไปเลยเด้อนี่เด้อจ้ะเพิ่น นี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องอู้เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ มามาจ้ะมาแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะ มาเด้อ มาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ อุ้ยหอมขนาดเนาะจ้ะนี่เด้อจะผักกับเฮาก็ได้เนาะจ้ะ มีผักขะนี่เด้อเนาะจ้ะ การจองเนาะจ้ะ
มากิน
แล้วก็นี่เด้อจ้ะผักกาด
มากิน
นี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันเนาะจ้า สาวนครพนมกะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวนครพนมไทญ้อในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ